ตอนนี้เราก็เกี่ยมจะไปเฝ้ามาให้เนะาะมะไฮนี่อยู่ถึงเนาะอยู่ถึงนี่เดี๋ยวเราสิไปเฝ้ามาให้แล้วก็ยิงน็อเป่ากับนั่งเฝ้าดูมันซิมีกระโฮมากินมาให้บ่แล้วคืนนี้สิน,นั่งอยู่กบมะไฮหมดคืนเฝ้าอีเฮยด้วเดี๋ยวเราไปเฝ้านำกันว่าคืนนี้สิมีเฮมากินมาใหาบนะ้บ่เนาะ Hey. ตัวน,นี้เราขึ้นมาหุ่นยูกบมาห้แล้วเด้กบมา,าไม่กบนี่นะมันกับโบสุ่มปันใดโอ้บึงกบมาห้ตัวนี้เฮ้ขี้ส่บ้าละลายเนะี่ยสีหเหลือเนึกถึงนี้เ้ยมันขี้เห้หมดอยู่งามไหมยังมีหมดบึงแล้วน่าจะมีเห้ฮุเดี๋ยวเปี๋ยวไหก่อนกลางคืนนั่นสิ เบื้องตัวจีมนะุนเนาะว่าซิมีเหมากินมาให้ตัวนี้บ่นี่เบงงาไม้ตัวใดกับมีขี้เหมเหมือนแบบนี้ขี้ตัวนี้มันไม่เหตัวน้อยอันเนืยอเป็นตัวใหญ่ตัวที่ว่าสีด,ด,ดำๆเาเด้อนี่ก็มาเป็นได้ที่นั่งนี่เนาะเดี๋ยวสินั่งอยู่ที่นี่เนาะ แล้วนั่งหล่อเบื่อยิ้งนกแล้วส่วนกันคืนจึงสินั่นเป็นสาให้เด้อ tôi này có kiểm sẽ cả bán mà nó mà kẹp nó kẹp cả hơn tuần sau đi này... nhìn nó cặp... nhìn cả hơn tốt mà luôn phải kẹp tôi này mình nhắm mày tay đây nhà máy tay nặng nó sẽ phải ra mình sẽ chạm đây một nó Nè, đừng mà lùng

เดินละได้ด้วยทุกคนตัวนี้ลุมนี่แต่มันบดไตคือกันนี่นั่งลุมน่ม

ใหญ่กว,วววววกว่าตัวลูมนี่ด้อสีดำนั่นเขียวแบบนี้เด้อตัวนี้ใหญ่กว่าตัวลุมันเลยโอเคตัวนี้านี่นกน้อยนี่ด้ยอยนกน้อยกับย่าม่าไต้คือกันอ๋อเป็นจันไดตัวใดก็ตัวใดวก็ไมมไต้ mãi tay mãi tay được, Phải mãi tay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  cao tay mãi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  tay tay này ก็ทงแดงตัวใหญ่มากเลยโอ้ยใหญ่มากเลยโอเคเเราอาตัวนี้ไว้นี่ก่อนเนาะเราซีึ้นไปหาตัวถึงนี่เด้อยังมีนกน้อยตัวหนึ่งแล้วก็นกเปาอีกตัวหนึ่งเด้อเดี๋ยวไาไว้นี่แล้วก็ซีึ้นไปหาถึงเด้อ เดี๋ยวนี้นะนกน้อยไตาะสนึ่งแล้วเคตอนนี้ก็ยังเหลือแค่นกเปาตัวหนึ่งเดี๋ยวพักไปสอบด้เยน,น่าจะตกลงมาที่แถวนี้แหละเห็นขนนกเปารวเ,เห็นแล้วเด้อ

หนกเปาสามเราก็นกน้อยสองกะหอตัวหนึ่งเ้ยนี่เป็นสะพาส่วนต้นเศร้านี่ยินเ้ยโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูผลที่หินมือวานเมื่อวานนี้แล้วก็กังคืนนี้แล้วก็มาหวัวตอน นี่เนะด้อผลลานใช่ไว่มวานนมาเต็มือวานนี้มาเตมือวานนี้ตอนสามโมงเนาะแล้วกลางคืนนี้ก็นอนที่นี้พักที่นี้แล้วก็ไต้เหยอย่าิงได้เหยุตัวหนึง่งแล้วก็ส่วนเช้านี้ยินเด้ได้สำนีเด้อ